คือช่วงนั้นพีคมาก สองสาม วันไปหาเงินได้ พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนเราไม่ต้องไม่ต้องมาตรงเวลาทุกวัน เราสามารถไลฟ์กี่โมงก็ได้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะกับช่อง Preawwar Channel นั่นเอง วันนี้นะคะทุกคนแพรก็จะมาแชร์ ห้า งานนะคะที่แพรเคยทำเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ สำหรับน้องๆหรือใครนะคะที่อยากหารายได้ระหว่างเรียน ฟังคลิปนี้จบได้ประโยชน์แน่นอนค่ะสำหรับงานแรกนะคะทุกคนในช่วงที่แพรขึ้นปีหนึ่งนะคะและแพรอยู่หอในงานแรกที่แพรทำเพื่อหารายได้ งานถ่ายเอกสารค่ะ งานรับถ่ายเอกสารเนี่ยนะคะ เป็นงานที่แพรทำตอนที่แพรอยู่ในหอในนะนิสิตหลายๆคนก็จะมาอยู่รวมกันนะคะ แพรก็จะโปรโมทว่าเออเราเนี่ยรับถ่ายเอกสารนะขาวดำแผ่นละสองสีแผ่นละสามนะคะ แล้วแพรก็ปริ้นเอกสารนะคะ ติดไว้ที่หน้าห้องเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไลน์ไปด้วยนะ เพื่อนก็จะ add ไลน์เข้ามาบอกว่าเออเธอรับถ่ายเอกสารเราก็จะส่งไฟล์มาให้เรานะ แล้วเราก็มีหน้าที่ปริ้นไปให้เพื่อนนะคะ ซึ่งรายได้ที่แพรได้นะคะ ช่วงที่ peak ๆเลยวันหนึ่งห้าร้อยบาททุกคน คือเยอะมาก เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยกำลังสอบนะคะ แล้วเขาก็ต้องการปริ้นเอกสารนะคะ เพื่อไปไว้ติวกับเพื่อนอีกทีนึงนะเขาก็จะได้รายได้ตรงนั้นเยอะมาก เพราะว่าบางคนปริ้นเนี่ย บางคนไม่ได้ปริ้นแค่ สองสามแผ่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ปริ้นที่แบบเป็นร้อยแผ่นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ยิ่งสายชีวะสายเคมีนะ เอกสารหนามากทุกคน แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะทุกคนที่แบบมาจ้างเราปริ้นอะมีเป็นสิบคนเลยอะทุกคน คือช่วงนั้นพีคมาก สองสาม วันไปหาเงินได้ พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน ช่วงนั้นเป็นช่วง midterm กับ final ก็คือว่าสองช่วงตรงเนี้ยจะ peak peak มากๆนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยก็อยู่กับเพื่อนเนาะ อยู่กับ mate อะไรเงี้ย เวลาถ่ายเอกสารเนี่ยมันจะดังมาก เวลาปริ้นงานนะคะ มันจะเสียงดังเนาะ เราก็เลยแบบว่าเออเลิกไปเพราะว่าเพื่อนจะหลับจะนอนอะไรอย่างเงี้ย เรามามัวปริ้นเอกสารอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างรบกวนเพื่อนนะคะ แพรก็เลยเลิกทำไปนะคะ พอเลิกทำแล้วเนี่ยแพรก็ลองหางานว่าเออจะทำอะไรได้บ้างในช่วงนี้นะคะ และแพรก็เข้าสู่งานที่สองค่ะ งานที่สองนี่ก็คืองานเด็กเสิร์ฟค่ะ แพรก็ไปสมัครงานที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขนมไทยบ้านโบราณ ไปสมัครกับพี่เต๋านะคะ พี่เต๋าเขาเป็นเจ้าของร้าน หรือใครอยากจะดูรายละเอียด detail ชัดๆเนี่ยไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะคะทุกคนแพรแปะไว้ให้เนาะ มันก็เป็นคลิปที่แบบว่าแพรอะไปทำงานระหว่างเรียนจัดเวลาอะไรยังไงนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างละเอียด รายได้ที่แพรทำนะคะสำหรับการเป็นเด็กเสิร์ฟร้านบ้านโบราณเนี่ยแพรก็จะได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท งานเนี่ยก็จะเป็นห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะคะหนึ่งอาทิตย์จะทำอยู่ประมาณ สองสาม วันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต้องผัดกันมันมีหลายคนเนาะ เราก็ต้องผัดกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ไปสมัครด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ พอแบบเราทำงานกลางคืนปั๊บเลิกดึกปั๊บเราก็ลองคิดว่าแบบเราจะใช้การเลิกดึกของเราให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคน แล้วเราก็เห็นร้านหมูปิ้งร้านหนึ่งนะคะ ที่จะชอบเปิดตั้งแต่ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วปิดเช้าก็คือโต้รุ่งยันเช้าเป็นร้านขายหมูปิ้งโต้รุ่งนะคะ ไม้ละห้าบาทเองถูกมากๆแล้วทุกวันที่แพลวกลับเนี่ยจะมีคนมาต่อคิว ยาวเหยียดเลยทุกคนยาวมาก คือคือแพรก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต่อคิวขนาดนั้นอะแพรก็เริ่มเห็นคนรับหิ้วแพรก็เลยเออโอเคเรากลับดึกพอดีแล้วก็รับหิ้วบ้างดีกว่าก็แค่ขี่ผ่านก็คือแวะซื้อให้เขาแล้วก็เอากลับไปให้เขาที่หออะไรอย่างเงี้ยนะคะแพรก็เริ่มรับหิ้วค่ะทุกคนงานที่สามนะคะรับหิ้วหมูปิ้งค่ะทุกคนค่ะก็คือทำคู่กับงานที่สองก็คือเด็กเสิร์ฟทำเด็กเสิร์ฟไปด้วยกับดึกก็รับหิ้วไปด้วยนะคะแพรก็เริ่มนะคะรับหิ้วหมูปิ้งเนาะหมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะแพรจะคิดค่าหิ้วที่ห้าบาทนะทำแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งแต่ไม่ได้ทำนานนะทุกคนเพราะว่าช่วงไหนก็เริ่มขี้เกียจแหละเพราะมันได้ได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าวันแรกที่ทำเลยก็คือแค่รับหิ้วนะคะเก้าสิบบาทบวกกับทำพาร์ทไทม์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันนั้นเนี่ยแพรได้สองร้อยสี่สิบบาทนะคะมันก็โอเคนะวันหนึ่งสองร้อยสี่สิบวันต่อไปแล้วก็ใช้เป็นค่าข้าวเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะพอกยศ สามพันเราก็อาจจะเก็บไว้ใช้เป็นเรื่องจำเป็นหรือธุระส่วนตัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเริ่มหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มน้อยลงคนหิ้วหมูปิ้งน้อยลงทุกคนก็คือวันหนึ่งค่าหิ้วได้ห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยหรือแบบไม่มีเลยหรือห้าบาทอะไรเงี้ยคือแพรก็ทำอยู่นะตอนนั้นแต่พอมันเริ่มน้อยลงนานๆเข้าอย่างเงี้ยแพรก็เลยแบบเออมันน้อยเกินแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลิกทำไปนะคะพอเลิกทำไปสักพักเนี่ยก็ยังทำเด็กเสิร์ฟอยู่นะคะยังทำเด็กเสิร์ฟอยู่ต่อเนื่องเลยนะแล้วทีเนี้ยช่วงเทอมสองอะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษมันมีวิชาอิงมอที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเป็นวิชาที่ใครไม่ชอบเขาก็คือแบบเขาจะแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการรับจ้างติวนะคะเข้าสู่งานที่สี่นะคะรับติวภาษาอังกฤษค่ะทุกคนคือรับติวในที่เนี้ยแพลวไม่เคยเอาตังค์กับใครนะเอาจริงอันเนี้ยพูดให้ฟังแบบว่าเราสามารถเอาไปทำเป็นรายได้ได้นะคะแต่แพลวเองเนี่ยแพลวไม่ได้เอาตังค์กับใครแต่แพลวไปติวให้เขานะคะติวฟรีทุกคนคือแบบคือเราเต็มใจจะติวเลยนะเพราะว่าเราคิดว่าทุกครั้งที่เราอะติวให้ใครอะมันเป็นเหมือนการทบทวนความรู้ของเราไปด้วยอืมเพราะว่าบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดพอเราไปติวกับเพื่อนเพื่อนสงสัยตรงไหนเงี้ยเราก็สามารถที่จะทวนความรู้ตัวเองได้ด้วยเพราะบางเรื่องเราก็ไม่รู้เราก็ต้องหาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการนั่งจับกลุ่มกันกับเพื่อนนะคะแล้วก็ติวให้เพื่อนในต่างคณะนะคะแบบคณะวิศวะคณะเกษตรคณะครุศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาติวด้วยกันนะคะก็ไปติวให้เพื่อนต่างคณะก็เป็นการติวที่แบบฟรีแต่จริงๆเพื่อนก็เสนอนะแบบเออจ้างแพลวดีไหมหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เอาตังค์เพราะว่าเราคิดซะว่าเราอ่ะมาติวให้เพื่อนแล้วเราก็ติวให้ตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยต่อไปนะคะพอแบบว่าช่วงที่แบบจบเทอมสองมั้งแพลวก็รู้สึกว่างานมันเริ่มเยอะขึ้นนะคะแบบช่วงเทอมสองปลายๆอย่างเงี้ยช่วงจะ final แพลวก็เริ่มรู้สึกว่าเอองานมันเยอะแล้วนะมันแบบหลายอย่างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มจัดเวลาไปทำพาร์ทไทม์ไม่ได้นะคะแพลวก็เลยขอพี่เต๋านะคะลาออกนะแบบก็ไม่ได้ใช้คำว่าลาออกนะคะ <laughs> ก็ใช้คำว่าพักงานนะคะแพลวก็แบบขอพี่เต๋าพักงานไปก่อนเพราะว่าเอ้ยตอนนั้นเออมากคือแบบคือทำไม่ถูก คือมันหลายอย่างมากทุกคนแพรวก็ตอนนั้นก็คืออยากประกวดอยากอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเริ่มที่จะพักงานเด็กเสิร์ฟไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็กลับมาบ้านมาทำงานสาฟาร์มอะไรอย่างนี้ อันนี้แพรไม่นับนะคะ ไปทำงานโรงงานช่วงปิดเทอมนะ แล้วพอมาปีสองนะคะ เทอมหนึ่งในช่วงแรกๆเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยแพรก็ไปมออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ได้ทำงานอีกงานหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง อาจจะได้ไม่จำเจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาอันที่มันสามารถปรับเวลากับตัวเองได้ แพรก็ได้งานอีกงานหนึ่งนะคะ นั่นก็คืองานไลฟ์สดขายรองเท้าค่ะ โอเคมาค่ะไซส์สามสิบเก้า ไซส์สามสิบเก้าโอเคสาวๆไซส์สามสิบเก้าตัวเล็กอยากสูง อยากแบบกระทบไหล่แฟน อยากหัวอิงแฟนถ่ายรูปจะได้น่ารักน่ารัก งานนี้เนี่ยมันแบบได้มาจากการที่พี่คนหนึ่งเนี่ยนะคะโพสต์หาคนไลฟ์สดขายรองเท้าแทน แล้วทีเนี้ยแพรก็ไปเจอแพรก็บอกพี่คะหนูอ่ะเคยไลฟ์สดขายของของตัวเองนะ พี่แบบให้หนูลองไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกเขาไปเนาะก็บอกโอเคได้หนูงั้นหนูมาช่วยไลฟ์สดขายแทนพี่หน่อยนะพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่มาทำไม่ได้อะไรเงี้ยพอร้านมันอยู่ที่มอนเรศวรไงเราก็อยู่มอพอดีเราก็เลยเออดีจังถ้างั้นก็ลองไปทำดูบ้างจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะไลฟ์สดขายรองเท้าแล้วเราก็ชอบพูดอยู่แล้วด้วยก็เป็นงานถนัดของเราเลยอะไรเงี้ยนะคะแพรก็ไปเนาะงานไลฟ์สดขายรองเท้าเป็นงานที่ท้าทายมากถ้าถามว่าได้เงินยังไงเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราไลฟ์สดขายเนี่ยนะคะขายได้หนึ่งคู่นะเราจะได้กำไรจากคู่นั้นสามสิบบาทซึ่งพี่ฝ้ายนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนาะพี่ฝ้ายก็จะแบบว่าเราไม่ต้องไม่ต้องมาตรงเวลาทุกวันเราสามารถไลฟ์กี่โมงก็ได้ไลฟ์ตอนไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกอันนี้คือพี่ฝ้ายบอกเลยว่าไม่ได้ fix เวลาว่าต้องมาสามทุ่มเลิกสี่ทุ่มมาสามหนึ่งทุ่มเลิกห้าทุ่มอะไรเงี้ยไม่ได้ fix คือเราว่างตอนไหนก็มาแต่บอกเขาก่อนว่าเราจะมาไลฟ์นะอะไรเงี้ยซึ่งเราจะใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์แล้วไลฟ์ในกลุ่มขายรองเท้าอีกทีนึงนะคะอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเข้ากับเราเพราะว่าเราเป็นคนเวลาไม่แน่ไม่นอนบางวันเรามาไม่ได้บางวันเรามาได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบเออโอเคเลยเขาเรียกเหมือนงานเวลาว่างจริงๆอะงานไลฟ์สดขายรองเท้านะคะวันหนึ่งเนี่ยเคยได้เยอะสุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือชั่วโมงเดียวมันก็เหมือนว่าเราทำงานชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออรายได้มันดีนะก็ทำไปเรื่อยๆทำมาไม่นานนะคะประมาณ สามอาทิตย์ได้มั้งนะคะแล้วทีเนี้ยสถานการณ์โควิดมันเริ่มแย่แย่ลงแล้วเราก็กลับบ้านนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนห้างานที่แพรเคยทำนะอะไรหลายๆอย่างมันจะมาเป็นงานได้หมดเลยแพรเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้บางคนก็เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อันนี้ก็ทำได้นะคะแล้วก็ช่อง YouTube แบบที่แพรทำเลยอันนี้แพรก็เป็นการแบบว่ากำลังจะสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับตัวเองนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะบางคนก็จะขายเสื้อผ้าขายของทำนู่นทำนี่เออมันทำได้หลายอย่างมากเลยนะทุกคนอืมนะคะอันนี้ก็แพรก็แค่จะมาแชร์นะคะห้าอย่างนะคะห้างานที่แพรเคยทำในช่วงที่แพรเรียนอยู่เนาะเผื่อแบบว่าหมดโควิดแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเผื่อใครจะเอางานที่แพรเนี่ยได้แบบพูดพูดไปเนี่ยเอาไปทำเป็นอาชีพได้หรือเอาไปดัดแปลงหรืออะไรได้นี่ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะอันนี้แพรก็เอามาแชร์กันเนาะโอเคทุกคนคะเป็นยังไงบ้างฟังคลิปนี้จบแล้วคอมเมนต์มาบอกแพรหน่อยนะคะแพรอยากอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ไปกดไลค์แฟนเพจนะคะ Preawwar Channel นะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้แพรวด้วยนะคะ ติดตามกันไปนานๆเลยนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้ที่ใต้โพสต์เลยนะคะ แพรวจะมาทำให้ทุกคนดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย